ผ่านมาเจอครับ โอ้โห นิ่มอยู่ครับนิ่มอยู่ครับนี่ ทำงานได้ครับทำงานได้ สุดจัดครับสุดจัดเลย โอ้สุดยอดครับผม ห้าสิบสามปีครับนี่ ขอบคุณครับไปที่ฮาอให้ถ่ายคลิปครับพี่น้อง ของเก่าครับของเก่า ของหายากมากนะครับนี่ นี่ครับ อยู่เส้น หนองคายอุดรครับ ออกมาจากหนองคายไม่ไกลครับนี่ ใครต้องการกลับบูธ เปลี่ยนโซ่เปลี่ยนอะไรครับ นี่ เค ที Hector หนองคายครับนี่ โอ้นี่ซุนซุกมวยครับนี่ โอ้สุดยอดเลยอ่ะ คลาสสิกครับคลาสสิก รุ่นนี้ใครยังเห็นอยู่ครับใครเคยผ่านครับน่าจะอาจารย์ของหลายๆท่านครับนี่ โอ้หมาก็เห่าครับพี่น้อง สุดจัดเลยครับสุดจัดเลย น่าจะ ขอบคุณไปยังเจ้าของร้านครับ ที่ให้นำเสนอคลิปครับผม โอ้ยหมาเห่าพี่น้อง นี่แหละโอ้โห น่าจะเอาไว้ยกโซ่ครับ นี่ ยกโซ่ครับเอาไว้ยกโซ่ลง เดิมทุกอย่างครับสภาพดีมากครับผมเดิมทุกอย่างครับ เดิมจริงๆครับนี่ เดิมจริงๆครับเดิมมากๆครับ ถือว่าสภาพเดิมครับ หาดูยากนะครับไม่มีแล้วครับนี่รุ่นนี้ เดี๋ยวถามเฮียครับ โอ้สุดจัดครับ คันนี้มีนานหรือยังครับคันนี้
อยู่กับผมนี่สามสิบปี
สามสิบปีครับเป็นเครื่องอะไรครับนี่
เครื่องอีซูซุ
เครื่องอีซูซุอ๋อ
เครื่องเดิมติดรถเลย
เครื่องเดิมติดรถ
body ครบหมดเลย
จริงครับหาไม่มีครับนี่
หายาก
ไม่มีเลยครับ
หายากหายาก หายากมากแล้วแล้วรถสมบูรณ์แบบนี้ไม่ไม่มีนะ
ครับจริงครับอะไรครบหมดทุกอย่างทำงานได้
สมบูรณ์หมด สมบูรณ์หมด
นี่ครับอยู่ที่
เดิมหมด
นี่ครับบอกเลยครับร้านอยู่ตรงไหนครับของหนองคาย
นี่ อยู่หนองคายทางเข้าหนองคาย
ทางเข้าหนองคาย
มีอะไรให้บริการได้เลยนะ
โอ้โซ่
มืออาชีพ
ทำทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ทุกอย่างช่วงล่าง
ช่วงล่างทุกอย่าง
บุ้งกีอะไรทำหมด
ลูกกี่ก็ทำเครื่องก็ทำ
อ๋อครับผม เครื่องก็ทำทำหมดครับผม นี่ครับ
เชิญเลยเชิญเลย
ครับ
ดูไว้เด็กรุ่นใหม่ๆต้องดูไว้
ครับผมนี่แหละ
เด็กรุ่นใหม่ๆต้องดูไว้
อาจารย์ของหลายๆท่านครับดิจริงๆครับนี่
อาอายุมันมากกว่าเราอีกนะ
เออ
อายุมันมากกว่าเราอีกอ่ะ ห้าสิบสามปี เพราะว่าตอนที่ไปซื้อมามีหนังสือซื้อมาจากท่าเรือคลองเตย
ห้าสิบสามปี โอ้โห
มีเอกสารด้วยเรียบร้อย
ครับผม
ผมถึงรู้ว่าปีไงว่ามันซื้อออกมาปีเท่าไหร่
คันนี้น่าจะญี่ปุ่นโดยตรงใช่ไหมครับนี่
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
สมัยก่อนไม่มีทำเมืองไทย Made in Japan เลย
เค ที รุ่นนี้จะออกมาพร้อมรถตักใช่ไหมครับแต่ก่อนรถตัก
ใช่ใช่ใช่
เค ที
สวยอยู่เชิญเลยนะตามสบายเลย
ครับขอบคุณมากครับผม นี่ครับร้านครับนี่ อยู่ทางเข้าหนองคายครับพามาอุดรมาจากอุดรครับ อยู่ พี่น้องเดิมทุกอย่างครับ หาที่ไหนไม่มีครับดิ เดิมทุกอย่างจริงๆครับ เดิมจริงๆครับเดิมจริงๆครับ น่าจะรุ่นราวเคียวเดียวกันกับแทรกเตอร์คนปู่เราเนี่ยพี่น้อง นี่ เดิมครับเดิม นี่ครับ เดิมทุกอย่างเดิมทุกอย่าง อาจารย์แล้วก็ลูกศิษย์ของหลายๆคนครับนี่ นี่ครับ ทางร้านนี่ครับทำตรงนี้ด้วยครับพี่น้อง นี่ กับบูธทำอะไรหมดครับของแมคโครครับผม นี่ครับ นี่น่าจะกลับบูธหรือเปลี่ยนโซ่หรือเปล่าครับบูธจะหมดแล้ว น่าจะทำความสะอาดครับ นี่ครับมาเจอวัตถุครับนี่ครับ ผมก็ผ่านมา นานแล้วครับ วันนี้โอกาสก็มาถ่ายคลิปให้ดูครับพี่น้อง ขอเก็บบรรยากาศแล้วก่อนครับพี่น้อง เดิมจากโรงงานครับนี่ เดิมจากโรงงานเลยครับ นี่ โฮมัตสุครับออกมาก่อนเพื่อนเลยครับ เค ที นี่แหละครับ พี่น้องอาจจะ รุ่นใหม่ๆน่าจะไม่เห็นแล้วครับนี่ รุ่นเลอร์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เบอร์ซูเปอร์เก็ตดูครับพี่น้อง ดู อยู่ทางเข้าหนองคายครับถ้ามาจากอุดรครับนี่ ตรง สะพานเนี่ยพี่น้อง เลี้ยวซ้ายก็จะไปลาวครับ ขอบพระคุณไปทาง เฮียนะครับที่ให้เราถ่ายคลิปนำเสนอรถเก่าพี่น้อง ถือว่า หายากมากครับนี่ โฮมัตสุ นี่ครับร้านครับพี่น้อง ทำหมดทุกอย่างครับ นี่ นี่ก็นี่ เรื่องรุ่นคุณปู่เหมือนกันนะครับนี่ นี่ อันนี้ก็รุ่นคุณปู่เหมือนกันนะครับนี่คันนี้โคมัสุเหมือนกันครับนี่ รุ่นคุณปู่เหมือนกันครับนี่รถเล็กครับนี่ก็คุณปู่เหมือนกัน นี่ครับ